การเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับถ้ามี นะครับจะจับสลากนะครับหมายเลขการประกวดในวัน
อ่าเดี๋ยวนี้น้องปุ่นมาเป็น ใจช่างตัดผมแล้วเหรอโอ้
ขั้น อ่ะพูดเพราะว่ามันเครื่องดับเพลิงขั้นต้นนาที สองนาที วิธีการใช้มันเป็นไหม
พี่เขาสอนที่นี่
นะครับโดยมีกิจกรรมจากทุกกองฝ่ายนะครับนำการบริ
ขีดเดียว ไปเลือกเอาเลยหนึ่งอย่างค่ะ
นะครับก็วันนี้นำกิจกรรมมาให้กับเด็กๆนะครับได้ร่วมตอบคำถามร่วมทำกิจกรรมให้กับเด็กๆรวมทั้งให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการขอติดตั้งมิเตอร์น้ำ
นะครับยังไงก็แวะไปแจ้งได้ที่ทางกองวิชาการนะครับ
สักพักหนึ่งอันนี้ยกเหนื่อยแน่ๆครับ อีกพักหนึ่ง
ตอนแรกมันจะ
เปลี่ยนไปสามสี่คนแล้วเนี่ย
มันจะไม่ค่อยหนืด
ไปซื้อธกสธกสเขามีทุกอย่าง
ให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิด
เคลื่อนที่มาให้กับพี่น้องประชาชน ทั้งสี่ชุมชนนะคะก็ต้องบอกว่าได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดี ถ้าชุมชนรวมตัวกันนะคะแล้วก็ทำเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชน ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะเพราะว่าจริงๆน้ำยาล้างจานเนี่ย ทุกบ้านใช้ แล้วก็เยอะด้วย